FC ละค่ะได้ซื้อผลไม้บายศรีเนาะค่ะมื้อนี้เนาะได้บุญหลายอยู่ดอกค่ะ
ครับ
FC มื้อนี้
ก็ขอให้อานิสงส์นี้ให้ฮอดผู้เพิ่นซอยเหลือให้ฮอด FC ทุกคนครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
ครับ
ให้มีโชคมีลาภไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ทางไกลก็สร้างครับ แม้นตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์แม้นถึงสุขขอให้ร่ำรวยตลอดไปตลอดกาลนานเถิด
สา
ด้วยบุญบารมี
ค่ะก็ขอกราบสวัสดี FC เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านนะคะมื้อนี้แอดมินก็มาตามต่อนะคะน้องพีมนะคะ เด็กน้อยมีเส้นซื่อกับพญานาคได้นะคะพ่อกับแม่เพิ่นว่ากลางคืนมาเพิ่นเคยเห็นแสง ขึ้นมาจากต้นบักขามใหญ่เนาะค่ะ ซึ่งเป็นภูมิเพิ่นเชื่อว่าเป็นภูมิปู่ แล้วก็เพิ่นจะเป็นแสงนี่จะเป็นเจ็ดสีออกมาได้เด้อค่ะ FC เพิ่นว่าน่าจะเป็นภูมิปู่ภูมินาคเนาะค่ะเพิ่นมีความเชื่อนะคะกะเพิ่นได้เงินจาก FC เบิกทรัพย์นาคีที่ได้มาให้เนาะค่ะในมื้อนี้เพิ่นก็ได้ซื้อผลไม้บายศรีธูปเทียนมาไหว้ภูมิปู่อยู่นี่เนาะค่ะมื้อนี้ก็สิได้ตามว่าทางคุณพ่อคุณแม่ของน้องพิมพ์เพิ่นจะไหว้แบบใดเพิ่นจะเปิดโชคเพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็สิไหว้แล้วก็สิขอเปิดโชคเปิดทรัพย์กับปู่ภูมิอยู่นี่เนาะค่ะ ประวัติอยู่นี่คือว่า เพิ่นเคยมีคนเมาเหล้ามาขอเลขได้สามตัวแล้วเอาไปซื้อถูกนะคะพอถูกแล้วบ่มาแก้บนภูมิอยู่นี่เพิ่นเอาไปเสี่ยงเด้อค่ะ ค่ะ ประวัติต้นไม้แห่งนี้คือบ่ธรรมดานะคะเมื่อนี้คุณพ่อกับคุณแม่ของน้องพิมพ์ก็สิได้ทำการไหว้นะคะ ก็คือปัจจัยมาจาก FC ล่ะค่ะเมื่อนี้ก็ FC ก็ได้บุญนำคักเนาะค่ะเมื่อนี้เนาะก็มาตามติดกันต่อค่ะ ก่อนอื่นก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งดวงนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้เบิกทรัพย์นาคีนะคะ เพื่อจะบ่พลาดข่าวสารดีๆ จากทางช่องนะคะทางช่องจะหาแนวทางฝาก FC ย้ำว่าเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะบ่ได้สนับสนุนในการเล่นการพนันนะคะสำหรับคนที่มักเสี่ยงโชคมักตัวเลข มักดึงลอตเตอรี่มักเสี่ยงโชคนะคะ ให้เอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะมักกะจังซื้อคันมันตรงกับใจเฮาก็มักกะจังซื้อนะคะ ค่ะแนวทางอาจสิมีหลายสำนักหลายอาจารย์ ก็ต้องขออภัย FC ไว้เนาะค่ะ เพราะว่าแอดมินก็ต้องตามหลายๆอาจารย์นะคะ เพราะว่ามันก็เป็นงานเนาะค่ะเนาะค่ะเฮาก็นำเสนอลงไปมื้อหนึงก็สิบ่ต่ำกว่า3-4คลิปเด้อค่ะ FC 3-4อาจารย์3-4แนวทางนะคะเฮามักผู้ใดเฮาก็เลือกตามคนนั้นเนาะค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็มาติดตามไปพร้อมกันนะคะ ค่ะค่ะพ่อกับแม่ของน้องพีมนะคะ เพิ่นก็มาไหว้ปู่นะคะ เดี๋ยวก่อนไหว้ขอสัมผัสสักเล็กหน่อยเนาะค่ะเนาะ อันคุณพ่อเห็นแสงอีหยังก่อค่ะ อยาก
ผมเห็นเป็นแสงสีขาวเป็นคล้ายๆรูปร่างของคนนะครับ แต่ว่าบ่สามารถที่จะระบุได้ว่า หน้าตาคล้ายคลึงผู้ใดแต่ที่แน่ๆเป็นสิ่งลี้ลับแน่นอน
โอ้เห็นเป็นผู้ชาย
ครับ
กลางเว้นกลางคืนค่ะ
กลางคืนครับอดีฝันแต่ว่ามีแสงเป็นแสงสีขาวครับ สีขาวนวล
เป็นแสงสีขาวออกจากต้นไม้ต้นนี้
ครับนี่เดินวนเวียนอยู่แถวนี้ครับ
โอ้ค่ะหมองนี่เป็นเมืองเก่าบ่ค่ะ
ไอ้นี่นี่ ได้ยินแต่ผู้เฒ่าเว้าต่อๆกันมานะครับ ว่าเป็นบ้านเก่าของเพิ่น แล้วก็
ค่ะ
มาบวกกับความฝันที่ผมฝันยามมื้อเว้นนะครับ เป็นรูปร่างผู้เฒ่าสมัยเก่าผู้บักใหญ่เสื้อบ่ใส่ แล้วก็ต่อมาแล้วก็ฝันมาเรื่อยๆครับ
ค่ะมื้อนี้
ฝันจักเทื่อแล้วครับ
2-3 เทื่อแล้วครับ
โอ้ฝันติดติดกันแบบเดียวกันบ่
ครับผม
ลักษณะฝันแบบเดียวกันมาตลอดเนาะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็แม่บ้านนี่ก็เมื่อนั้นรู้สึกว่าน่าจะเป็นวันพระใหญ่ครับ
มื้อ
อืม
เพิ่นสะกิดผมแต่ว่าแม่บ้านว่าผมนี่บ่ตื่น
อืม
แล้วเพิ่นเห็นแสงเป็นแสงนกแก้วครับอยู่ต้นมะขาม
ต้นมะขาม
โอ้
อืม
นี่บ่
คุณแม่เห็น
ไปแล้วจ้ะ เป็นอันแสงเจ็ดสีเลยได้อจ้ะ
อืม
โอ้
หนูเห็นอ่ะที่แรกเป็นกลมๆคือพระอาทิตย์นี่แหละจ้ะเปล่ง
ครับ
ครับ
ประกายออกมาถ้าโดนเป็นแสงออกทีละหน่อยออกไปทีละสีมาจ้ะหนู
อืม อืม
อืม
ก็เลยสะกิดแฟนบัดนี้แฟนนั่ง ปกติหนูสิมีอันสาดกันบัดคืนน่ะเป็นคืนเดือนไงวันพระหนูเลยบ่เอาสาดกันหนูเลยหนูขึ้นเบิ่งสิเอ้า
อืม อืม
ครับ
หนูเลยว่าแสงนั้นมาจากไหนพระเบิ่งคักๆก็ออกมาจากต้นมะขามต้นนี้นะจ้ะ
โอ้ออกมาจาก
อืม
หนูก็เลยบ่กล้าปาก
ต้นมะขาม
อืม
ค่ะมื้อนี้
อยู่ไปเลยเด้อจ้ะเป็นแสงคือพระอาทิตย์เลยแต่ว่าขาวนี่ขาวนี่เด่นเลยจ้ะ
อืม
อืม
ที่หนูเห็น
ครับ วันนี้เราก็จะได้มา
มาขอโชคเปิดโชคเนาะกับเงิน
ขอโชคใช่ไหมครับ
FC ล่ะค่ะได้ ซื้อผลไม้บายศรีเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ
ครับ
ได้บุญหลายอยู่ดอกค่ะ
อืม
FC มื้อนี้
ก็ขอให้อานิสงส์นี้ให้ฮอดผู้เพิ่นช่วยเหลือให้ฮอด FC ทุกคนครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
ครับ
ให้มีโชคมีลาภ ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ทางไกลก็สร้างครับ แม้นตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์แม้นถึงสุขขอให้ร่ำรวยตลอดไปตลอดกาลและนานเถิด
สา
ด้วยบุญบารมีของปู่ทุกๆท่านครับ
สาธุค่ะสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
ค่ะ
จ้ะตกลงสิหัวเมื่อกี้หลุดออก
อิหยังล่ะ
เยี่ยมหน่อย
โอ้
<laughs> ขี้เกียจตกใส่หัว เมื่อกี้บ่ค่ะ
โอ้เยี่ยมตกใส่
จ้ะ
อืม
หัว
หางหลุดใส่มือ
เอาไปใส่ละค่ะ
อืม
ใส่หัวจ้ะนะ
เออนั่นแหละ
โอ้ย เอาขี้เกียจน้อยตกใส่หัว
อืม
หางมาอยู่มือจ้ะ
หางอยู่มือ
อืม เอาไปแล้วคนเต้นแล้วได้
อืม
ต้นเต้นไปใส่ละ
ไปแล้วอืม
เอาหายเสียแล้วครับ
เอาคือโดดมาหาผมเลย
อืม
นี่นะครับ
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตกใส่หัวเมื่อกี้
โอ
ตกใส่มือ
้
เกิดเหตุการณ์แปลกๆ
หางมันก็หลุดออก
อืมเห็นกัน
เนาะค่ะเนาะ
แล้วปู
แปลกๆแสดงว่าผู้รับเพิ่นรับรู้
อยู่ใต้
ค่ะ
ด้วยครับเนาะ
อยู่ใต้นี่
อืม
ใต้
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภริตวานเมตังสเมตาภทันตาอวิคิตกิตาปริตังพนันตุ สาเคกาเมจรูเปกิริสิกรตเรจันตาลิเควิมหาเน ทีเประเทจคาเมตรุวนาคหาเนเคหะวัตุมิเกเตภุมมาจยันตุ เทวาชลตลาวิสเมยกขันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโอเมสุนันตุ ธรรมัสสวนะกโรอยัมทันตา ธรรมัสสวนะกโรอยัมทันตา ธรรมัสสวนะกโรอยัมปทันตาสาธุสาธุขออัญเชิญลูกเทวดามาจากทิศทั้งสี่ จงมาสถิต สิงสถิตณแห่งนี้จงมาเป็นสักขีพยาน จงมาเป็นประธานให้กับลูกกับเต่าได้เถินสาธุสาธุสาธุ
สาธุครับ
อันนี้ปากแบบลักษณะแบบนี้ครับ
ปักลงเลย
ปักข้างหน้าเลยค่ะจ้าเสียบข้างละจ้า
ตรงๆเลย ตรงๆเลย
เปิดน้ำแดงเลยค่ะน้ำแดงเอาหลอดเสียบเนี่ย มันสิกินบ่ได้ค่ะ
เทก่อนจักหน่อย
ออกก่อนบ่เทก่อน
เทออกจักหน่อยก่อน
มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพระพร้อมเนาะค่ะเนาะ
วันพระมันวันพระ
คุณพ่อของน้องพิมพ์จะเป็นคนขอโชคลาภเนาะค่ะมื้อนี้
ขออนุญาตนะครับเด้อ ผู้ตอนผมออกมาเบิ่งหลังจากผมมาทำความสะอาดผมก็สังเกตนะครับ
โอ้เห็นตัวใดค่ะ ยับไปใกล้ๆยับไปใกล้หน่อย
ในความรู้สึกของผมนี่ ผมคิดว่าเปิดครับ
อืม อืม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  ตอนนั้นบ่มี
ครับ
ตอนนี้บ่มีเพิ่งมา
คือคุณพ่อเห็นแล้วพ่อน้องพิมพ์เห็นแล้ว
อืม
เห็นแล้วเหรอครับ
เนาะค่ะเนาะ
เพิ่งมาเพิ่งมา
เห็นแล้วมันบ่ค่ะอัน
เดี๋ยวแม่ไม่เอาแปรงมาให้ก่อนนะ
เพิ่นรูปอีกเที่ยหนึงคือว่าเห็นมาตัวหนึงแล้วมันบ่ค่ะเนี่ย
ครับ ตอนมาทำความสะอาดนี่แหละครับ
อ๋อตอนมาทำความสะอาดให้ปู
ผมจมปากจมคอของผมโดยที่ว่าท่านได้ว่าอิหยังแต่ว่าก็ขออนุญาตเพิ่นครับว่าที่ทำความสะอาดให้
ครับ
มาสร้างมาแปลงให้
มันนี่รอด
โดยลูกหลานมาอาศัยอยู่นี่
อืม
ปู่ย่าที่ได้เที่ยวมาเฮียนมาซ่านมาเบิ่งง่ายๆครับบ่ให้หกให้หยัง
ครับผม
จะได้นำดอกไม้พวงมาลัยมาถวายทุกวันพระเนาะ
ครับ
โอ้หายากที่ที่นี่เฮ็ดขึ้นเลยที่เป็น
ครับผม
อืม
ที่รองรับ เอามือ
ข้างๆก็สิมีเห็ดดอกบักใหญ่เนาะค่ะ
ลูกปืด
ใส่หลายบ่ได้เดี๋ยวปูสิแสบ
ต้นใหญ่อีหลีค่ะ FC
ขออนุญาตใกล้ๆนะ
ส่งไปไกลหน่อยเด้อค่ะดวงไฟดวงมันครับผม
เบิ่งซอยกันเนาะค่ะ
ครับ นะครับ ให้พี่ๆดูนะครับ นี่นะครับ
ตัวใดค่ะ
7ครับ
7
7ตัวแรกนะครับ
เห็นครับ7โอ้เห็น7ครับผม
1ครับ
1
แม่นอีดีค่ะ71งามงาม
ทุกคนหัวลุกยาวๆ714ครับ
714
ครับผม
เอา
แต่ถ้ามุมมองอีกคนจะเป็น11นะครับ แต่สำหรับผม7ผมเห็น
714แล้วก็11เนาะ
ครับปูงามงามปูผมเฮงค่าเฮงเป็นข้ามครับปูมาเบิ่งน้ำลูกน้ำลานฮะนี่ครับปูผมเอ่ยปากขอปูเพิ่นเนาะ
ครับมี7
งามบ่ปู
น้องพิมพ์สิไปเบิ่งแม่นบ่
มาไหมมา
น้องพิมพ์สิเบิ่งเนาะค่ะ คุณพ่อเห็น714แล้วน้องพิมพ์สิเห็นตัวใดเนาะค่ะ มาลุ้นไปนำกันค่ะบัดนี้
เด็กมาจากเด็กกับเรื่องว่าเห็นตัวใดนะครับเนาะ
ตรงนี้นะขาวๆเนี่ยนะ
แต่ว่างามนะปู
ทีนี้จะเป็นน้องพีมนะครับผม
อธิษฐานนะ
สาธุสาธุลูกโอ้ยเหมือน
มือพร้อมค่ะ FC
หลานเด้อเอ้ยนะไอ้หลานเห็นตัวใดหล่ะบอกก่อน
เป็นสีขาว
สีขาวที่เห็นได้เป็นเลขตัวใดเบิ่งก่อนที่เห็นตัวไหนบ้าง ตัวไหน
ตัวไหนลูก
บอกเลย พี่บอกเลย มีเลขอะไรบ้าง
สีขาว
อะไรล่ะสีขาว พูดเลขตัวไหน เขาบอกเลขตัวไหน
เอาปู่บอกเลขตัวไหนลูก
เลขอีหยัง
เอาปู่บอกเลขตัวไหนลูกเอาบอกสิลูก
บอกเลขอีหยัง
เลข6
เลข6 6แล้วอีหยังลูก
เลขหยัง
60
60อ้าวน้องพิมพ์เห็น60ยินบ่ค่ะ FC
บอกเป็น 60นะครับได้ตรงกับ
60เด้
โอ้น้องพีมเห็น
60หรือ64
ออกแก่บ่60ออกแก่บ่
60หรือ64 60
60
60
อืม
มันจะเป็น
60นะครับเด้อ
6
ทีมบอก60เด็กมหัศจรรย์
ออกแก่บ่ออกแก่บ่น้องพิมพ์
โอ้ออกแค่
ออกแก่
ออกแค่บ่ลูก
เอาหวานนี่น้องพิมพ์กะลั่นตี
ออกแท้บ่ครับ
คือหลายแต่
แม่นบ่ลูก
จากอาบน้ำสิเป็นกะละมังเลย
เออ
ค่ะสำหรับตัวเลขนะคะ คุณพ่อน้องพิมพ์เห็น714แต่น้องพิมพ์ออกปากแล้วนะคะ คือ60นะคะ
หลังจากที่ผมทาแป้ง
ครับ
จะมีอยู่3จุดนะครับ
ครับ
ขึ้นเป็นตัวเป็นสีให้เห็นนะครับ1จุดแรก2แล้วก็3ครับ อันนี้ไม่ใช่บอก1 2 3นะครับ
ครับ
ใช้วิจารณญาณดู นี่1 2 3ครับเรียงกันเลยครับ
1 2 3
ครับ
ตัวเลขตัวไหนครับ
ตามที่ผมเห็นตัวนี้เป็น1
ครับ
หลังจากที่ว่าผมบอกว่าผมเห็น714
ครับผม อันนี้เพิ่มใช่ไหมครับ
อันนี้ขึ้นเป็น1มี0
10
อันนี้4คงที่ครับ
104เอ้าเลขเปลี่ยนนะครับเนาะจาก7เป็น4แล้วครับ เอาจริงๆนะ
พี่อาร์ตก็เห็นเหมือนผมใช่ไหม
ครับ ตอนแรกผมเห็นเป็น7นี่เป็น4แล้วครับ
ขึ้นเป็นตัวพี่พ่อก็เห็นตัว
เออ
โอ้เลข4ตัวใหญ่เว้ย
เออ ตอนแรกยังเห็น7อยู่นะครับ
เอ้าก็เป็นเลข8เลข4กับ8อยู่นำกัน
714แล้วรอบนี้เห็นเป็นอะไรครับ
เป็น10ครับนี่
104
ครับ
โอ้อ๋อเป็น104เพิ่มมาอีกนะครับผม เลขเปลี่ยนเอาตอนดูรอบแรกก็7นะครับ
อยู่ในกล่อง
ของอีพ่อชัดเลย
415แต่ว่า0ลงเทิงกันบ่
0นึงเทิงอีพ่อลูกเห็นเป็น0
0ลงเทิง
ตัวฟังซ้ายเป็น1เลข4ชัดเลยครับ
เลข4ตัวใหญ่เลย
เมืองเกื้องเลยครับ
เอาเปิดไฟแล้วครับเอา
อ้าวชัดเจนเลยบ้านี้
เอา
10
มันก็เลยหายคู่กัน แต่ว่าแต่เห็นอยู่4อยู่แก่ๆคุณ
เอาเดี๋ยวให้ FC แปลเอาเนาะ
เอาให้ FC แปล
ให้ FC แปลเอาดีกว่าครับ
เห็นปะ
มันจะหลายเกิน
มันจะหลายเกิน
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะดวงไผดวงมั่นเด้อค่ะบาทนี้น้องพิมพ์เว้าออกมาอีกแต่ว่าเพิ่นสิเว้าเลขแต่ละรอบเพิ่นจะบ่หลุดหกเนาะค่ะกะ FC มากับน้องพิมพ์ก็สามารถเอาไปเป็นแนวทางได้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้ก็ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยกันสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ตั้งช่องและก็น้องพิมพ์นะคะสำหรับมื้อนี้ก็จะขึ้นไว้ท้ายคลิปนะคะสำหรับตัวเลขขอบคุณ FC หลายๆสวัสดีค่ะ